วันนี้ไปซื้อเค้กให้น้องมา ดูของที่ได้กลับมา ราคาถูกมาก สิ่งแรกที่ร้านขายเค้กเขาจะขายให้นั่นก็คือ ของอย่างแรกก็คือน้องทันจิโร่ เออ อันนี้ราคาถูกมาก จะรออะไรครับ ซื้อมาเลย นี่ไง ไม่ใช่ชุดดาบพิฆาตอสูรหรอก มันคือชุดตอนที่มันกำลังฝึกซ้อมอยู่ ช่างแม่งอะไปตัวต่อไป ของลดราคาอย่างที่สองที่ได้มานั่นที่ร้านขายเค้ก นั่นก็คือน้องเซนอิสึ เออ มึงยังเขายังชั่วหน่อย ยังดูดีอยู่ นี่โคตรจะดูดีเลย ของลดราคาอย่างต่อไป เอ้ยไม่ใช่ อิโนสุเกะ คนใส่หัวหมูทำไมก็ไม่รู้ แม่งดาบโคตรไม่เหมือน อีเป็ด มึงหลอกกู ของอย่างต่อไปที่เราได้มานั้นก็คือ คุณโทมิโอกะ เออ อันนี้เขายังเหมือนหน่อย เออ โคตรเหมือน นี่ อันนี้ดีเทร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนทุกส่วน ของอย่างต่อไปไม่ไม่ได้เกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูร เพราะว่าที่ร้านเขาบอกว่ามีตัวละครแค่นั้นแหละ อย่างต่อไปนั่นก็คือ เออ ชื่ออะไรวะ ช่างแม่งอะ มันมีชื่อว่า เออ พูดสุ่มๆเอานะครับ เออซาสึเกะหรือมั้ง เออ ของอย่างต่อไปนั้นก็คือซาสึเกะ